ถึงเขาไม่ดีถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นไรไหมถึงเขาทิ้งมาถึงแม้น้ำตารินไหลถึงแม้ว่าเมาเท่าไรแต่เธอต้องกลับให้ไหวแล้วไรเท่าไรถึงแม้ว่าใจจะผูกกันแต่สักวันต้องตัดใจต่อให้หัวใจจะผูกพันรักกันเหลือเกินแต่ถึงเวลาต้องจากกันและก็ยังคงเหมือนเดิมถึงแม้ว่าใจจะห่างกันเนาะว่าผมเจอคนใจร้ายเธอเป็น good girl แต่เขาไม่ใช่ good guy แม้ว่าเธอจะรักเขามาแค่ไหนต่อให้เมาสักเท่าไรเขาก็ยังบอก goodbye น่าเสียดายเธอยังเศร้าอยู่อย่างนั้นแก้วในมือจะถูกลอกไปกี่ครั้งเมาแทบตายก็จำได้แค่ความหลังยังตั้งใจเจ็บไม่จำเก็บไปย้ำอยู่ซ้ำๆแค่คนจะไป ก็ไม่ต้องรอหยุดก่อนได้ไหม พรุ่งนี้รีทอนเสร็จเธอจะไป เดี๋ยวพาไปนอนท่ามกลางความไหล อยู่บ้านนอนฉันก็ไม่ดีจำว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นไรไหมถึงเขาทิ้งมาถึงแม้น้ำตารินไหลถึงแม้ว่าเมาเท่าไรแต่เธอต้องกลับให้ไหวแล้วไรเท่าไรถึงแม้ว่าใจจะผูกกันแต่สักวันต้องตัดใจต่อให้หัวใจจะผูกพันรักกันเหลือเกินแต่ถึงเวลาต้องจากกันและก็ยังคงเหมือนเดิมถึงแม้หัวใจจะห่างกันอยู่ดีๆเขาก็หายไม่ต้องกระวนกระวายเจ็บช้ำจะเป็นจะตายร้องไห้งอแงก็ไม่ได้อะไรอยู่คนเดียวบางทีก็ดีจะว่าชิวๆเดย์จะไม่เป็นการรบกวนกันตัวบันเทิงกันเลยคืนนี้ yeah มากับฉันจะมีแต่ความสนุกสนานรับประกันความเมาคุณจะไม่มีความอ้างว้างยามเสียใจให้รีบดื่มทันทีเมาแล้วลืมเรื่องราวคนละติดกำลังดีอย่าช่างเหอะอย่าไปสนใจยกให้หมดจะไปสนใครมีอะไรให้ระบายออกมาความในใจเรื่องออกตาเธอพูดมาจะได้รับฟังเก็บเรื่องราวแล้วก็แนะนำตั้งใจฟังเธอลองแวะจำแต่บูเล่นที่เขาทำมารักกันก็ไม่ดีถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นไรไหมถึงเขาทิ้งมาถึงแม้น้ำตารินไหลถึงแม้ว่าเมาเท่าไรแต่เธอต้องกลับให้ไหวแล้วไรเท่าไรถึงแม้ว่าใจจะผูกกันแต่สักวันต้องตัดใจต่อให้หัวใจจะผูกพันรักกันเหลือเกินแต่ถึงเวลาต้องจากกันและก็ยังคงเหมือนเดิมถึงแม้หัวใจจะห่างกัน
No แต่เขาไม่รัก Yeah, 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 I don't give a fuck. ว่าโอ้ว่าโอ้ว่าโอ้กลัวเธอจะร้อง Yeah, yeah, Yeah เดี๋ยวพาไปนอน เอ้ยเดี๋ยวพาไปนอนหลับ
ไปนอนที่ไหนดี
แค่พี่ไปสัมผัส
กลัวเธอจะเมาอีก
เดี๋ยวพาไปนอนหลับ
ความเศร้ามันไม่ดี
อ๋อ
yeah.